สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เซียนสัจจะ น้ำค้างเซียนสัจจะจำนวนมากไหลเข้าสู่ท้องของจางลั่วเฉินมันกลายเป็นกระแสเสียดแทงกระดูกทันที มันพันรอบอวัยวะของเขาเกือบจะทำให้เลือดของเขาแข็งตัว ชั้นน้ำแข็งสีขาวก่อโตขึ้นบนผิวหนังของเขา น้ำแข็งหนาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นภูเขาน้ำแข็งผนึกจางลั่วเฉินเอาไว้ข้างใน เขากลั้นหายใจแต่ปราณเซียนภายในตัวของเขายังคงไหลเวียนอยู่ ปราณเซียนนั้นเยือกเย็นไหลเข้าสู่ทะเลปราณของเขา และหลอมรวมเข้ากับแม่น้ำสื่อสวรรค์ ภายในแม่น้ำสื่อสวรรค์กฎสายเซียนกว่าสามร้อยตัวกฎสายเซียนแต่ละข้อมีพลังแฝงที่สูงมากซึ่งเป็นตัวแทนของความจริงประเภทหนึ่งจากโลก กฎสายเซียนแต่ละข้อได้รับการฝึกฝนจนถึงขีดสุดและสามารถทำลายล้างโลกได้การฝึกฝนกฎสายเซียนมากกว่าสามร้อยกฎในเวลาเดียวกันเป็นข้อได้เปรียบแต่ก็ทำให้จางลั่วเฉินฝึกฝนได้ยากมากด้วยเช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดกฎข้อแรกก็กลายเป็นรูปธรรมและแสดงให้เห็นอย่างสมบูรณ์เป็นที่สะดุดตาอย่างมากในแม่น้ำสื่อสวรรค์ จางลั่วเฉินยิ้มอยู่ในใจและเดินหน้าฝึกฝนต่อไป กฎข้อที่สอง สาม สี่ กฎสายเซียนยังปรากฏขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ไม่นานกฎสายเซียนกว่าร้อยข้อก็กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แสงจากแม่น้ำสื่อสวรรค์สว่างขึ้นเรื่อยๆ มันไหลเร็วขึ้นและเร็วขึ้น แม้จะมีสิ่งกีดขวางจากผลึกกาลเวลาและมิติ กฎในโลกภายนอกยังคงสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของกฎภายในจางลั่วเฉิน ราวกับถูกกระตุ้นโดยพลังที่มองไม่เห็น น้ำสีแดงเลือดของแม่น้ำวานยักษ์กระเพื่อม จากนั้นวังวนก็ปรากฏขึ้น กวาดคลื่นสูงขึ้นเรื่อยๆในใจกลางของวังวน พายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นจากปราณวิญญาณยิงเข้าไปในกลุ่มเมฆจากแม่น้ำมันยิ่งใหญ่มาก กฎสายเซียนพัฒนาเร็วขึ้นภายในทะเลปราณของจางลั่วเฉิน หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งวัน นอกเหนือจากกฎของกาลเวลาและมิติแล้วกฎอื่นๆทั้งหมดก็กลายเป็นจริงแม่น้ำสื่อสวรรค์ของเขาส่องแสงระยิบระยับ โอบล้อมภูเขาน้ำแข็งบนตัวของจางลั่วเฉิน ข้าต้องการน้ำค้างเซียนสัจจะมากเกินไปเพื่อหลอมรวมกฎของเวลาและมิติ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกมันเป็นกฎโบราณ จางลั่วเฉินดื่มน้ำค้างเซียนสัจจะอีกสองร้อยหยดเขาเปิดใช้งานคัมภีร์เก้าวิถีจักรพรรดิหมิงและใช้พลังทั้งหมดที่มีเคลื่อนย้ายพลังน้ำแข็งภายใน เขายังคงรวบรวมกฎของเวลาและมิติ กฎของเวลาและมิติเป็นเหมือนหลุมสองหลุมที่ไม่มีก้นบึ้ง พวกมันยังไม่รวมตัวกันหลังจากดูดซับน้ำค้างเซียนสัจจะไปสองร้อยหยด ยังคงฝึกฝนต่อไป จางลั่วเฉินดื่มอีกสองร้อยหยดเพื่อฝึกฝนต่อ หลังจากหลอมรวมน้ำค้างเซียนสัจจะ หนึ่งพันสองร้อย หยด ในที่สุดเสียงเบาๆสองเสียงก็ดังออกมาจากภายใน ผลึกกาลเวลาและมิติ จากนั้นกฎสายเซียนสองข้อที่ไหลผ่านแม่น้ำสื่อสวรรค์ทั้งหมดก็ปรากฏขึ้น กฎของกาลเวลาและมิตินั้นแข็งแกร่งมากแทนที่จะไหลไปกับแม่น้ำสื่อสวรรค์ดูเหมือนว่าจะทำให้แม่น้ำไหลไปกับพวกมันแทน ซุ่ม เสียงระเบิดดังขึ้นภายในจางลั่วเฉินเขาเข้าสู่ขั้นเซียนระดับสัจจะแล้ว เขารีบออกมาจากผลึกกาลเวลาและมิติทันที พุ่งทะลุผ่านแม่น้ำและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ปราณเซียนทางวิญญาณพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างบ้าคลั่ง ไหลทะลักเข้าไปทวารทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดบนร่างกายของเขาและผนึกอักษรสวรรค์บนหน้าผากของเขา ปราณวิญญาณในท้องฟ้าโดยรอบว่างเปล่าอย่างรวดเร็วแต่ร่างกายของเขายังคงเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงเปิดแหวนมิติของเขาออกและหยิบหินเซียนมากกว่า หนึ่งพัน ก้อนแล้ววางไว้รอบตัวเขา พลังเซียนที่อยู่ในหินเซียนถูกสกัด และไหลเข้าไปในร่างกายของเขา บางส่วนหลอมละลายเข้าไปในเลือดอวัยวะกระดูกและเส้นลมปราณและส่วนอื่นๆละลายลงไปรวมกับต้นกำเนิดเซียนและแม่น้ำสื่อสวรรค์ นี่เป็นความก้าวหน้าในดินแดนและชีวิต หลังจากกลายเป็นเซียนแล้วการก้าวข้ามทุกขอบเขตสามารถเพิ่มอายุไขและพละกำลังของผู้ฝึกฝนได้มาก นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เห็นได้ชัดว่าช่องว่างระหว่างขั้นสื่อสวรรค์และขั้นสัจจะนั้นใหญ่มากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดที่สูงมากสำหรับปราณเซียน หินเซียนที่ลอยอยู่รอบๆจางลั่วเฉินเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ ในที่สุดพวกมันก็เล็กลงจนกลายเป็นผงสีขาว จางลั่วเฉินค่อยๆลอยตัวขึ้นมาจากริมฝั่งแม่น้ำวาน ร่างกายของเขาส่องสว่างไปด้วยปราณเซียน รัศมีที่เกิดจากแสงหนึ่งร้อยแปดวงล้อมรอบตัวเหมือนเกราะป้องกันหนึ่งร้อยแปดชั้นหลังจากไปถึงขั้นเซียนระดับสัจจะ ไอพลังของจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนไปเช่นกันเขาไม่เหมือนคนตายอีกต่อไปเขามีจิตวิญญาณไม่มีตัวตนบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ราวกับเทพเจ้าจากสวรรค์ทั้งเก้า จางลั่วเฉินชี้ไปข้างหน้า ลำแสงกดน้ำแข็งทั่วไปบินออกมาจากปลายนิ้วของเขา จากนั้นแผ่นดินก็ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากกรดน้ำแข็งและเย็นจัด เกล็ดหิมะขนาดใหญ่ตกลงมาในระยะหลายพันลี้ ส่วนนี้ของแม่น้ำวานใหญ่กลายเป็นน้ำแข็ง เซียนระดับสัจจะนั้นแข็งแกร่งกว่าเซียนระดับสื่อสวรรค์มาก ไม่น่าแปลกใจที่เซียนเหล่านั้น บอกว่าไม่สามารถต่อสู้ข้ามขั้นได้หลังจากไปถึงขั้นสื่อสวรรค์แล้ว แต่สำหรับข้าแล้ว การต่อสู้ข้ามขั้นไปสู้กับเซียนระดับสูงสุดก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ด้วยความสามารถในปัจจุบันของข้าข้าอาจจะทำลายค่ายกลเก้าเก้ารวมเป็นหนึ่งและขุนนางระดับสองได้หากข้าพุ่งเข้าไปดูหนอนอีกครั้ง ข้าสามารถทำลายพวกมันได้ไม่เหลือซากเลยทีเดียว จางลั่วเฉินกำมือแน่นในระยะใกล้แม่น้ำน้ำแข็งระเบิดเป็นธารน้ำแข็งแตก ร่างของวิญญาณเซียนลอยมาจากระยะไกลและพุ่งเข้ามาใส่ร่างของจางลั่วเฉิน ร่างกายวิญญาณเซียนไม่ได้รับข่าวสารจากมู่หลิงซีในขณะที่เขาฝึกฝนเขาขมวดคิ้วเป็นกังวลเล็กน้อย นางจะประสบปัญหาอยู่หรือเปล่า จางลั่วเฉินไม่รู้สึกอยากกลับเข้าไปที่รูหนอนเพื่อฆ่าคุณนางหลัวซาเขาบินตามแม่น้ำวานใหญ่ทันทีและบินลงไป เขาเตรียมจับคุณนางเผ่าหลัวซาหรือเซียนจากสามสิบเจ็ดโลกและถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นในอาณาเขตลุ่มแม่น้ำวานหรือไม่ บางทีเขาอาจจะพบร่องรอยของมู่หลิงซี หลังจากบินไปประมาณ สองหมื่น ลี้จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงแรงกระเพื่อมของการต่อสู้เบื้องหน้า ลำแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้อากาศสะเทือน จางลั่วเฉินลืมตาขึ้นและมองไปยังทิศทางของการต่อสู้ แทนที่จะเป็นปราณเซียนที่ชั่วร้ายเขาค้นพบว่าเป็นกลุ่มของเซียนจากโลกเทียนถิง มันคือโลกดาบอเวจีอีกแล้ว แล้วก็โลกคฤหัสถ์ม่วง และนั่นคือ เมื่อเห็นร่างนั้นจางลั่วเฉินก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย มีเซียนประมาณหกสิบคนจากโลกดาบอเวจีและโลกคฤหาสน์ม่วงพวกเขาทั้งหมดเป็นบุคคลสำคัญ มีสามคนมีพลังขั้นเซียนระดับสูงสุดแล้ว เซียนที่พวกเขาล้อมรอบก็คือหนึ่งในจิ่วเทียนส่วนหนูชิงม่อ เมื่อเทียบกับตอนที่นางมากับฮวงเยียนเฉินชิงม่อดูแตกต่างออกไปมากบางทีนี่อาจจะเป็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของนาง อย่างไรก็ตามออร่าและการแสดงออกของนางไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงจำเธอได้ทันที ชิงม่อมาถึงขั้นของเซียนสัจจะแล้วความเร็วในการฝึกฝนของนางน่าตกใจมากหลังจากรับการสืบทอดจากเทพอาหารแล้ว เธอก็แข็งแกร่งขึ้นมากแม้ว่าเธอจะไม่ชอบการต่อสู้ก็ตามเธอสามารถต่อสู้กับเซียนระดับสูงสุดขั้นแรกได้ เซียนระดับสูงสุดหนานเหมยแห่งโลกคฤหาสน์ม่วงดูเหมือนจะมีอายุประมาณยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าปี นางเป็นผู้หญิงที่งดงามในชุดที่มีเสน่ห์ ดวงตาของนางลุกโชน มีดทำครัวสีเงินนั้นไม่ใช่ของธรรมดา มันต้องเป็นอาวุธเซียนที่ทรงพลังแน่ๆโลกคุหลุนครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาและสร้างเทพเจ้ามากมาย เซียนสูงสุดเหยียนจูกล่าวด้วยสายตาเย็นชา เทพเจ้าเหล่านั้นทิ้งสมบัติไว้มากมายนับไม่ถ้วนเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้นั้นโชคดีได้รับมาอย่างหนึ่ง แม้แต่ในโลกคฤหาสน์ม่วงยังมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์อยู่ห้าชิ้นเองและพวกมันเกือบทั้งหมดก็ไปอยู่ในมือของเซียนระดับสูงสุด ใครยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่เซียนจากโลกคุนหลุนจะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ หากเรายังคงฆ่าเซียนของพวกเขาต่อไป เราอาจจะได้พบเจอกับสมบัติที่มากยิ่งขึ้นก็ได้นะ ดวงตาของเซียนสูงสุดยู่มู่เป็นประกายด้วยพลังปราณสังหาร และเอามือประสานกันไปตาประทับ ภูเขาห้านิ้วปรากฏขึ้นเหนือมือของเขาและกระแทกลงไปที่ชิงม่อชิงม่อได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเสื้อผ้าของนางถูกย้อมด้วยสีแดงเลือดนางจะรับการโจมตีจากเซียนสูงสุดยู่มู่ได้ยังไง เปรี้ยง ชิงม่อกำลังจะฟันมีดออกไปแต่ภูเขาห้านิ้วหักแขนนางกระดูกของนางแตกและมือเรียวกลายเป็นไม้ทันที กลายเป็นเถาวัลย์สีเขียว มีดสีเงินร่วงหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังสนั่น ปกติชิงม่อเป็นคนขี้อายและบอบบางมากก่อนหน้านี้นางฝืนตัวเองให้ตั้งรับแต่ตอนนี้นางไม่สามารถรับการโจมตีได้อีกต่อไปน้ำตาปรากฏขึ้นในดวงตาของนางและนางก็เริ่มร้องไห้ เซียนสูงสุดยูมู่หยิบมีดเงินขึ้นมา พยายามปราบปรามวิญญาณเซียนที่อยู่ในอาวุธใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุข อาวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นอาวุธระดับเทพจริงๆด้วยวิธีนี้ข้าจะสามารถฆ่าคุณนางระดับสามได้ในการโจมตีครั้งเดียว จากนั้นดวงตาของเซียนสูงสุดยูมู่ก็หันไปทางชิงม่อ มันเปล่งประกายอย่างน่ากลัว เซียนสูงสุดหนานเหมยกล่าว อย่าฆ่านาง ร่างเดิมของนางก็คือเถาวัลย์ชิงม่ออายุมากกว่า สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ปีเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดสำหรับหลอมยาเซียน ผลของยาจะลดลงถ้านางตาย ข้าไม่ต้องการกลายเป็นยาเม็ด ข้าไม่ ชิงม่อกัดริมฝีปากของนางนางดูน่าสงสารเป็นอย่างมากในขณะที่นางตัวสั่นและร้องไห้ถอยไปโดยไม่หยุด ลักษณะที่อ่อนแอและดูหวาดกลัวของนางดูไม่เหมือนเซียนระดับสัจจะเลย นางกลับร้องไห้ครวญครางราวกับเด็กสาวร่ำรวยที่ถูกปล้นบ้าน เซียนสูงสุดหนานเหมยเย้ยหยันเซียนระดับสัจจะแสร้งทำเป็นน่าสงสารงั้นเหรอคิดว่าจะหนีไปแบบนี้ได้งั้นเหรอข้าจะบอกเจ้าให้เซียนสิบหกคนจากโลกคุนหลุนตายด้วยมือของข้าตั้งแต่มาถึงโลกจูหลิง ข้าไม่ได้เสแสร้ง ฆ่าข้าเลยถ้าเจ้าต้องการแต่อย่าทำให้ข้ากลายเป็นยาเซียนเลยข้าเป็นแค่คนทำอาหารเอง ชิงม่อตัวสั่นราวกับลูกนกเธอยังคงร้องไห้และเสียงของเธอก็เบาลงจนมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่ได้ยิน พูดบ้าอะไรของมัน ดวงตาของเซียนสูงสุดหนานเหมยมืดมนลง นางหมดความอดทนแล้วนางยื่นฝ่ามือออกมาสร้างกรงเล็บและยื่นไปข้างหน้ารอยกรงเล็บยาวหลายสิบเมตรปรากฏขึ้นทันที ทันใดนั้นลูกศรสีขาวก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า สุบ ลูกศรทะลุกรงเล็บของเซียนสูงสุดหนานเหมยและทิ้งรอยเลือดเอาไว้ รอยกรงเล็บยาวหลายสิบเมตรของเธอได้มาถึงชิงหม้อแล้ว เมื่อโดนลูกศรมันก็แตกสลายทันทีกลายเป็นควันไป และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม หลบหน่อยพระเอกมา ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ